เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 13 พฤษภาคม เกมลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับอาร์เซนอลไป 1-0 ก็เรียกได้ว่าตามฟอร์มนะครับกับผลงานเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากับทัพปืนใหญ่ แต่ก็ถือว่านักเตะแต่ละคนน่ะสู้กันอย่างเต็มที่แล้วครับแถมเผลอๆก็ยังดีกว่าหลายๆเกมก่อนหน้าที่ผ่านมาด้วย ที่โดนคู่แข่งทีมเล็กๆ กดจนโงหัวไม่ขึ้น แต่ทว่ากับเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นรองเลยครับ มีโอกาสเข้าทำสร้างโอกาสหลายครั้ง แต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าประสิทธิภาพด้านเกมรุกที่แย่ของทีม หรือภาษาบ้านๆก็คือบุกมาแบบทื่อๆ ก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของอาร์เซนอลให้ระบมได้เลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นการยิงนกตกปลาซะเป็นส่วนใหญ่ ได้ลุ้นจริงๆ จังๆเนี่ยไม่ค่อยมี และสิ่งเดิมๆที่หลายคนคงเห็นกันนะครับก็คือปีกสองข้าง ไม่ว่าจะเอาใครลงมาก็คล้ายๆกันหมดครับ ก็คือไม่ค่อยจะมีจังหวะทำชิ่ง เล่นจังหวะ cut back หรือว่าไปให้สุดเส้นแล้วก็ปาดเข้ากลางให้ตัวในกรอบเนี่ยเข้าฮอส ถือว่าหายากจริงๆครับกับปีศาจแดงชุดนี้ มีแต่ตัดเข้าในแล้วก็ยิงเอง ซึ่งแทบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย อีกปัจจัยที่สำคัญในเกมนี้นะครับก็คือแมนยูไนเต็ดน่ะขาดผู้นำของทีมอย่างแท้จริง เมื่อเป็นอีกเกมที่บรูโน่ เฟร์นันเดสไม่ได้ลงสนามเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่ทำให้ทรงเกมของทีมในแมตช์นี้นะครับเหมือนทีมเด็กๆที่ลงไปใช้ใจสู้มากกว่า จะเน้นที่ประสิทธิภาพในการเล่นครับ เรามาดูรายชื่อตัวจริงของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้กันก่อนนะครับ เริ่มที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านกับแผน 4-2-3-1 ครับนายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังนะครับ แบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้า แบ็คซ้ายเป็นดิโอโกดาโล คู่เซนเตอร์เป็นคาเซมิโร่กับจอห์นนี่อีแวนส์2มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคอบบี้ไมนูกับโซฟิยันอัมราบัต3ตัวรุกทางขวาเป็นอามัดดิอโล ทางซ้ายเป็นอเลฮันโดรกานาโช และก็มีสกอตแม็กโทมิเนยินเป็นหน้าต่ำส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็รัสมุสฮอยลุนในฝั่งอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 ครับนายทวารเป็นดาวิดรายาสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโทมิยาสุคู่เซนเตอร์ครับกาเบรียลมากันเยสกับทางวิลเลียมซาลิบา3แดนกลางนะครับมีโทมัสปาเตมาตินโอเดกาและก็เดแคนไรส์ส่วน3ตัวรุกครับทางขวาเป็นบูกาโยซาก้าทางซ้ายเป็นเลอันโดรทอสซาและส่วนหน้าตัวเป้าก็เป็นคายฮาเวสครับ กับเกมนี้ถือว่าเริ่มต้นได้ดีเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ได้ไม่เป็นรองอาร์เซนอลเลย แต่ความเฉียบขาดของทีมปืนใหญ่ก็สามารถจัดการปีศาจแดงได้สำเร็จครับในที่ 21 กับจังหวะที่คาเซมิโร่ที่ห้อยต่ำจนคายฮาแวร์ตยืนโล่งทางฝั่งขวา ก่อนตัวเขานะครับจะเลี้ยงปาดเข้ามาให้กับเลอันโดรทอสซาเข้าฮอสสวยๆเลยครับอาร์เซนอลบุกมานำ1-0 และก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้เลยครับมาในช่วงครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดก็มีลุ้นอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่เฉียบขาดพอส่วนทีมปืนใหญ่เองก็ได้ลุ้นหลายครั้งเช่นกันแต่ก็พลาดไปทำให้จบเกมนี้ครับเป็นอาร์เซนอลบุกมาชนะกองทัพปีศาจแดงเรา 1-0 และก็เก็บ 3 แต้มไปไล่บี้แชมป์กับแมนซิตี้ต่อไป เรามากันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกแมนยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าที่คาดไว้เยอะเลยครับก่อนเกมนี้ก็อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าทีมของเราเนี่ยเป็นรองอาร์เซนอลแทบจะทุกรูขุมขนบรรดากูรูหลายๆคนก็ให้ทัศนะไปทำนองเดียวกันนะครับว่าปีศาจแดงเนี่ยคงไม่รอดหรอกอาร์เซนอลคงจะเก็บ3แต้มได้แบบสบายและเกมนี้บางคนถึงกับบอกนะครับว่าทีมปืนใหญ่คงเดินหน้ามาบุกแหลกแล้วก็ยิงยับใส่แมนยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะภูมิใจกับบรรดานักเตะของเรานะครับที่ช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่แล้วแต่ด้วยเรื่องคุณภาพการเล่นทีมเวิร์กหรือว่าจะเป็นตัวกุนซือเราสู้อาร์เซนอลไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าว่ากับการพ่ายแพ้แค่1-0กับรูปเกมที่ไม่ได้เป็นรองอะไรมากขนาดนั้นก็ถือว่าดีกว่าไม่สู้และก็โดนคู่แข่งบุกมากดยับแบบที่ผ่านมาครับมาที่ประเด็นต่อไปนะครับอามัด ดิยาโลดูดีมีแววทีเดียวกับเกมนี้ครับอามัด ดิยาโลที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมครั้งแรกในรอบกว่า2ปีครึ่งนะครับหรือว่าที่จดบันทึกไว้ก็คือ886วันกันเลยทีเดียวหลังจากที่เอริค เทนฮากนะเลือกจะ drop แอนโทนีเป็นตัวสำรองและก็ส่งเขาลงสนามเป็นตัวจริงแทนซึ่งกับเกมนี้ครับเราก็จะเห็นว่าอามัด ดิยาโลเนี่ยพยายามโชว์ของอย่างเต็มที่และก็ถือว่าเจ้าตัวทำได้ดีพอสมควรเลยครับไปกับบอลได้ดีพยายามเลี้ยงตัดเข้าในและก็มีความเร็วกล้าเลี้ยงและก็กล้าท้าทายกับกองหลังของอาร์เซนอลด้วยซึ่งกับในช่วงครึ่งหลังครับก็น่าเสียดายเหมือนกับเจ้าตัวน่ะจะมีอาการบาดเจ็บจนทำให้เอริค เทนฮากต้องเปลี่ยนตัวทางแอนโทนี่ลงสนามมาแทนมากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับสถิติอันเลวร้ายที่เพิ่มมากขึ้นหลังจบเกมกับอาร์เซนอลหลายคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าหลังจบเกมกับคริสตัลพาเลสนัดก่อนนะปีศาจแดงของเราทำสถิติเลวร้ายเพิ่มมากถึง5อย่างนะครับในเกมนั้นซึ่งใครอยากทราบก็ลองย้อนไปดูคลิปหลังเกมกับคริสตัลพาเลสเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับส่วนเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากับอาร์เซนอลทัพปีศาจแดงในยุคของเอริค เทนฮากนะครับก็จัดสถิติเพิ่มมาอีก3อย่างด้วยกันโดยสถิติแรกนะครับก็เป็นการแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีก 14 เกมในซีซั่นนี้ซึ่งก็ถือเป็นการแพ้เยอะสุดในซีซั่นเดียวของทัพปีศาจแดงตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกมาและอย่าลืมนะครับว่ายังเหลืออีก2เกมด้วยกัน สถิติต่อมาครับสโมสรทำสถิติเสียทั้งหมด 82 ประตูในทุกรายการซึ่งมากสุดต่อ1ซีซั่นนะครับในรอบกว่า 53 ปีเลยครับสถิติสุดท้ายนะครับก็เป็นการแพ้รวมกันทั้งสิ้น 19 เกมทุกรายการใน 1 ซีซั่นซึ่งก็มากสุดในรอบ 46 ปีของสโมสรเลยนะครับหรือว่าตั้งแต่ปี 1977 ถึง 78 ครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดร โอนาน่าได้ 6.5 คะแนนกับจังหวะเสียประตูให้กับอาร์เซนอลเจ้าตัวเองก็มีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าเป็นคนวางบอลยาวไปข้างหน้าและเพื่อนเก็บไม่ได้แต่ถ้าว่าเกมนี้ก็มีจังหวะเซฟสำคัญช่วยทีมไว้ได้หลายต่อหลายครั้งครับและจากที่สังเกตนะครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยพอใจแผนเกมรับของทีมสักเท่าไหร่ด้วยครับเกมนี้ดิโอโก ดาโล 6 คะแนนวันนี้สำหรับดิโอโก ดาโลนะครับออกสตาร์ททางตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็เติมเกมรุกได้สนุกเลยครับมีความดุดันความทุ่มเทและก็ passion ต่อเกมตลอดเวลา อารอนวันบิซาก้า 5 คะแนน วันนี้เห็นได้ชัดนะครับว่าวันบิซาก้านะเล่นเกมรับค่อนข้างจะหลวมเลยครับ และก็เปิดพื้นที่ว่างกับเลอันโดรทอสซาแนวรุกของทางอาร์เซนอลได้กระชากได้หลายครั้ง แถมก็ยังมีจังหวะลื่นล้มไปครั้งหนึ่งนะครับ เกือบโดนส่องประตูเสียแล้ว คาเซมิโร่ 4 คะแนน เอาตามภาพรวมแล้วคาเซมิโร่ก็ถือว่าไม่ได้มีฟอร์มที่ย่ำแย่อะไรนะครับ แต่ทว่าจังหวะเสียประตูของทีมนั้น เจ้าตัวรับไปเต็มๆครับที่ไม่ยอมเช็คไลน์จนคายแวตนะไม่ล้ำหน้า จนกลายเป็นที่มากับประตูชัยของอาร์เซนอลครับ จอห์นนี่อีแวนส์ 6 คะแนน ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ของจอห์นนี่อีแวนช่วยประคองเกมรับของทัพปีศาจแดงในเกมนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเล่นได้ลำบาก แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าด้วยวัยขนาดนี้ การจะเล่นเต็มเกมเนี่ยก็เป็นเรื่องยากไม่น้อย คอบบี้ไมนู 6 คะแนน สำหรับคอบบี้ไมนูก็ถือเป็นตัวขับเคลื่อนแดนกลางของทีมได้ดีนะครับ และก็พยายามวิ่งสลับตำแหน่งอยู่ตลอด แต่ก็อย่างที่เห็นครับว่าทำอะไรได้ไม่มากนอกจากเคาะไปเคาะมาเท่านั้นครับ โซฟิยานอัมราบัต 6.5 คะแนน วันนี้กับฟอร์มการเล่นของโซฟิยานอัมราบัตถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในรูปแบบสัญญายืมตัว ดูมีทรงและก็ความสมดุลที่สุดแล้ว หลายจังหวะในการเล่นเกมรับก็ถือว่าทำได้ดีด้วยครับ ทั้งดักตัดบอลและก็เข้าแท็กเกิลซึ่งหากว่าเจ้าตัวเล่นแบบนี้ตั้งแต่ย้ายมาแรกๆนะครับก็คงจะเรียกความมั่นใจ และก็สร้างโอกาสให้กับตัวเขาเองในการได้ย้ายซบทีมแบบถาวรได้มีมากก็น้อยครับ อามัด ดิยาโล 7 คะแนน วันนี้สำหรับอามัดนะครับเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของซีซั่นนี้ ซึ่งก็ถือว่าเจ้าตัวเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ กล้าเล่นกล้าเลี้ยงและก็ไปกับบอลได้ดี และหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เกมต่อไปกับนิวคาสเซิลก็น่าจะเป็นโอกาสของอามัดเนี่ยแหละครับได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องสกอตต์แม็กโทมิเน่ 4 คะแนน ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมที่ค่อนข้างลำบากของสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็แทบจะไร้บทบาทเลยนะครับ ตลอดทั้งเกมนี้เจ้าตัวแทบไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดอะไรเลยครับอเลฮันโดร กานาโช 4.5 คะแนน วันนี้สำหรับกานาโชถือว่ามีความวูบวาบดีเหมือนเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าปัญหาใหญ่ก็ไม่ต่างจากมาคัสแรดฟอร์ดเลยครับ ก็คือเรื่องการตัดสินใจนี่แหละ และก็เรื่องการเล่นร่วมกันเป็นทีมนี่แหละครับ ที่ต้องแก้ไขแบบเร่งด่วนเลยล่ะ รัสมุสฮอยลุน 4.5 คะแนน วันนี้ถือว่าเจองานหนักนะครับ เพราะว่าต้องรับมือกับทั้งกาเบรียลมากันเยส และก็วิลเลียมซาลีบา 2 กองหลังชั้นยอดของอาร์เซนอล และที่เหมือนเดิมนะครับก็คือเกมนี้เจ้าตัวเนี่ยได้บอลน้อยมากๆเลยครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ อันโตนี่ 4 คะแนน วิลลี่คัมบาร่า 5 คะแนน คริสเตียนเอริกเซน 5 คะแนน โอมาริฟอร์ซัน 5 คะแนน และก็อีธานวิลลี่ก็ได้ 5 คะแนนครับ ในส่วนของเอริค เทนฮากนะครับ เกมนี้ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป 5.5 คะแนนครับ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม